ถ้าเราตัดใจจากเขาไม่ได้พยายามที่จะไปตามเขาแล้วอ่ะ เขารู้สึกอย่างไร มีผลต่อความรู้สึกเขาบ้างหรือไม่ ลองมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ความสัมพันธ์ที่เรากับเขาจบกันไปเลิกลากันไปแล้ว หรือบางคู่ก็คือต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปเว้นระยะห่าง ท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้าเราเลิกตามเขานะคะ ไม่ได้ไปวิ่งตามไม่ได้ง้อหรือไม่ได้แอบรอเขาแล้วอ่ะ เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่มาตามเราหรือไม่ หรือว่าเขาจะปล่อยให้เราไปจากเขาจริงๆนะคะ คนคนนี้นะคะ หลังจากที่คุณกับเขาจบกันไปนะ หรือมีระยะห่างกันไป แล้วแต่กรณีนะคะ บางกรณีคือเลิก บางกรณีก็คืออาจจะแค่ห่าง ในช่วงแรกๆเขาก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรนะ ถ้าคุณไม่ตามอ่ะ เพราะเขาอ่ะมั่นใจอย่างหนึ่ง มั่นใจว่าทุกๆครั้งอ่ะ เวลาที่มีปัญหาการเลิกลากันไป คุณจะเป็นคนที่คอยตาม คอยตื้อเขา คอยง้อเขาตลอด เขาก็ยังเชื่ออย่างนั้นว่าครั้งนี้คุณก็จะทำนะคะ เขาก็จะไม่ได้ทุกข์ใจอะไร หรือบางทีอ่ะพอคุณกับเขาเลิกลากันไปห่างกันไปแล้วอ่ะ พอวันนึงเขาอยากจะกลับมา เขามาง้อคุณอ่ะ เขาก็สามารถที่จะกลับมาได้ทุกครั้ง กลับมาได้แบบง่ายๆอ่ะ เหมือนคุณอ่ะยินดีต้อนรับเขาตลอดเวลาเลย ดังนั้นถ้าครั้งนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ตาม จะอยู่นิ่งๆ เขาก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะทำได้จริงๆ acting หรือสิ่งที่เขา action สิ่งที่เขาแสดงออกก็คือ ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ อยากหายก็หาย เขาก็ยังคงใช้ชีวิตของเขาเหมือนเดิม ก็คือยังใช้ชีวิตแบบมีความสุข อ่า ออกไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน ออกไป เอ่อ สู่สังคมนะคะ แล้วก็ออกไปทำงานทำมาหากิน แล้วก็มีคนเข้ามาคุย เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ก็จะมีคนเข้ามาคุย ใช้ชีวิตโสดๆแบบหนุ่มฮอตสาวฮอตที่ไม่เหงา นะคะ ไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะอยู่หรือไป ซึ่งพอถึงตรงเนี้ย ถ้าคุณอยากจะให้เขารู้สึกอะไรบ้าง คือคุณต้องหายไปเลย หายไปแบบนานกว่าที่ นานจนเขารู้แล้วว่านี่คือไม่ใช่ปกติแล้วอะ ปกติคุณไม่เคยหายไปนานขนาดนี้นะคะ ผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งที่คุณต้องมั่นใจแล้วว่าเนี่ยคือช่วงเวลาที่ฉันไม่เคยหาย ถ้าคุณไม่เคยหายจากเขาได้เกินหนึ่งเดือน คุณก็ต้องหายไปเลยเกินหนึ่งเดือน ถ้าคุณไม่เคยหายจากเขาไปเกินสามเดือน คุณก็หายไปเลยเกินสามเดือน เพราะว่าเคสเนี้ยเขาจะรู้ตัวช้ามาก เพราะว่าคุณไปทำให้เขาจำได้แล้วว่า เขาไม่ต้องพยายามอะไร เขากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เขาก็เลยจะไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรทั้งสิ้น พอผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะนานพอสมควร เขาถึงจะเริ่มเอะใจว่า เอ๊ะ ครั้งนี้ทำไมคุณไม่ตามเขา หรือครั้งนี้ทำไมคุณดูนิ่งดูเงียบผิดปกติ เขาก็จะมีการเข้าไปส่องคุณในทางโซเชียลนะคะ เข้าไปส่อง ทีเนี้ยคุณต้องทำความเข้าใจก่อน คุณต้องกลับมารักตัวเอง กลับไปทำตัวเองให้ดูสดใสนะ ทำในเรื่องของรูปร่างหน้าตา การแต่งกายให้ดูมีชีวิตชีวา ให้ดูสวยดูหล่อ ให้ดูมีเสน่ห์ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิต ออกไปพบปะผู้คน ออกไปพบปะเพื่อนฝูง มีกิจกรรมใหม่ๆ หากิจกรรมอะไรก็ได้เข้ามาทำ คือเข้าสังคมแล้วก็มีกิจกรรม เวลาจะอัปเดตตัวตนลงโซเชียลจะเป็นการที่แบบไม่ใช่คุณแบบนั่งเหงานั่งเศร้าอยู่ในห้องอ่ะ แต่จะเป็นกิจกรรมที่ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ แล้วก็บางกิจกรรมคุณอาจจะไปคนเดียวได้ แต่มันจะต้องเป็น energy ของคนที่ไปเที่ยวคนเดียวแล้วมีความสุขมีพลังบวก หรือบางกิจกรรมคุณก็อาจจะมีเพื่อน มีคนรู้ใจ มีคนสนิทใจไปด้วย พอเขามาส่องแล้วอ่ะ เขาก็จะเริ่มงงแล้วว่าคุณเงียบหายไปผิดปกตินะ แล้วคุณยังไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข คุณยังออกไปพบปะเพื่อนฝูง แล้วบางทีก็มีเพื่อนหน้าตาแปลกๆอ่ะ อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ๆ มันจะทำให้เขาเริ่มเกิดความระแวงสงสัยแล้วว่าคุณหรือว่าคุณจะไปจากเขาได้แล้วจริงๆ หรือว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วจริงๆนะคะ นั่นแหละเขาถึงจะเริ่มรู้สึกเห็นค่าของคุณ ไพ่ใบนี้นะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญที่ลอยออกไปจากมือ มือที่เอื้อมไม่ถึงอ่ะ แล้วก็นั่งเครียดกุมขมับ เพราะฉะนั้นอ่ะ ช่วงแรกเห็นได้เลยว่าถ้าคุณหายไปเขาไม่ได้ทุกข์ร้อน เขาก็ยังมีคนคุย มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเขานะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายไปจนนานผิดปกติ แล้วคุณก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเอง